ดูดวงราศีเมษ งงเลยคุณอยู่ไปได้ไง นางสวรรค์ยังยกมือไหว้ สุดยอดจริงๆนะครับคุณอยู่ไปได้ยังไง นางยังตกใจอยู่สวรรค์ดีๆไม่ชอบลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ เจอปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมาย ดวงชะตาของคุณตกตำแหน่ง การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้มีการมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทา นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดี ข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สำหรับตัวท่านแล้ว การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาของท่านเหน็ดเหนื่อยพอตัวแต่ก็ยังไปได้ตลอด การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน จะทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น ท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา ถ้าผมเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด นะผมตกตำแหน่ง The Moon ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความตั้งมั่น นะครับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ ท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างเอาจริงเอาจัง นับสองเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะผมการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปีศาจหมู่มารได้มาลายหายไปสิ้น จิตใจที่อ่อนโยนท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วใช่หรือไม่ ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเพราะฉะนั้นนะครับตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน นะครับท่านจะทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมายจะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ มันถึงเวลาการยื้อแย่งแบบนี้จะกลัวอะไรล่ะ การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาประเดประดังมาสู่ตัวท่าน นะผมให้ท่านจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาดวงชะตาจะรับทรัพย์ นะผมพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะครับจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จนะครับ มีโชคลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนาเดอะซันบังเกิด นะครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด นะครับใครบางคนนำพาซึ่งข่าวดี นะครับส่งมอบมาจากสวรรค์สวงสวรรค์ นะครับผมได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐีท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้มีโชคลาภเงินทองครั้งยิ่งใหญ่ นะครับได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนา นะครับจนดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ เมจิกเชียวเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำดวงชะตาท่าน ท่านจะได้เปิดดวงชะตาอันยิ่งใหญ่ของท่าน นะครับผมดวงชะตาของท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่าเหลียวหลังหันกลับมาเพราะดวงแบบนี้ต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นพระราชาส่งมอบถ้วยทองส่งมอบไม้เท้ามาแล้วการเปลี่ยนแปลงพัฒนาของท่านอย่างก้าวกระโดด นะครับผมดวงแบบนี้ดวงไม่ธรรมดาครับเพราะฉะนั้นให้ท่านจัดหนักจัดเต็มเพราะว่าดวงครั้งใหญ่กำลังจะเข้ามาเขาเรียกว่ามีโชคลาภครั้งใหญ่ ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษามันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วแหละ อย่าไปรอช้านะครับการยืนหยัดต่อสู้อดทนอดกลั้นนี่แหละคือเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวท่าน เพราะฉะนั้นท่านจงรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันนกน้อยจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ นะผมแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงไล่ลำกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะผมรับฟัง นะครับดูดวงต่อกันยาวๆครับ
ในด้านการงานชาวราศีเมษจะพบกับความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ ในเดือนนี้ช่วงต้นเดือนอาจรู้สึกว่างานเชื่องช้าหรือติดขัดบ้างแต่ไม่ต้องกังวล เพราะสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับคุณมีจุดแข็งคือการรับรู้ข่าวสารภายในและข้อมูลสำคัญก่อนคนอื่น รวมถึงมีสัญชาตญาณที่แม่นยำในการตัดสินใจให้ใช้ความได้เปรียบนี้ในการวางแผนและจัดการงานอย่างรอบคอบ ผู้ที่ทำงานประจำจะได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหม่ ที่ท้าทายความสามารถแม้อาจรู้สึกกดดันในช่วงแรก แต่หากทุ่มเทและตั้งใจคุณจะสามารถทำได้สำเร็จและสร้างผลงานที่โดดเด่น เป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชาอาจมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือขึ้นเงินเดือนในอนาคตอันไกล สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ คุณจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจ ซึ่งอาจนำไปสู่ความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ ในระยะยาวอย่างไรก็ตาม ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆ อย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ผู้ที่กำลังหางานจะมีโอกาสได้งานที่ตรงกับความต้องการ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน เป็นต้นไปอย่าลืม เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสัมภาษณ์ และนำเสนอจุดเด่นของตัวเองอย่างมั่นใจ การเงิน ด้านการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีแม้อาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นบ้างแต่ก็จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ช่วงต้นเดือนอาจรู้สึกว่าเงินทองคล่องตัวน้อยลงแต่สถานการณ์จะดีขึ้นในช่วงกลางเดือน เป็นต้นไปคุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากการทำงานพิเศษ หรือโบนัสที่รอมานาน ผู้ที่วางแผนลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและกระจายความเสี่ยง เป็นช่วงที่เหมาะกับการลงทุนระยะยาวมากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนรวมอาจให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ สำหรับผู้ที่มีหนี้สินจะสามารถจัดการชำระหนี้ได้ตามกำหนดและอาจมีโอกาสปิดหนี้บางส่วน ได้เร็วกว่าที่คาดไว้อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการก่อหนี้ใหม่ โดยไม่จำเป็น ในเดือนนี้คุณอาจมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ควรหวังพึ่งโชคชะตามากเกินไปการบริหารเงินอย่างมีวินัย และการวางแผนการเงินระยะยาวจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น การเรียน สำหรับชาวราศีเมษที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองคุณจะมีสมาธิและความมุ่งมั่นในการศึกษามากขึ้นทำให้สามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างลึกซึ้งโดยเฉพาะวิชาที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์การคำนวณหรือการใช้เหตุผล ผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงหากทุ่มเท และตั้งใจทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอการทำข้อสอบเก่า และการฝึกทำโจทย์จะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และทักษะในการทำข้อสอบได้เป็นอย่างดี นักเรียนนักศึกษาอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ หรือโครงการแลกเปลี่ยน ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ควรพิจารณาเข้าร่วมหากมีโอกาส เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนและการพัฒนาตนเองในระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการค้นคว้าข้อมูล และตัดสินใจเลือกสถาบันหรือสาขาวิชาที่สนใจอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมษที่ประกอบธุรกิจ หรือค้าขายเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเพิ่มยอดขายยอดค้าขายโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปคุณอาจพบกับโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสาร หรือนวัตกรรมใหม่ๆ จะมีแนวโน้มเติบโตได้ดี การนำเสนอสินค้าหรือบริการผ่านช่องทางออนไลน์ จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรให้ความสำคัญกับการทำการตลาดดิจิทัล และการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่ม หรือสินค้าอุปโภคบริโภคจะมีโอกาสขยายฐานลูกค้า และเพิ่มยอดขายได้ดีอาจพิจารณาเพิ่มลายสินค้าใหม่ หรือปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ให้น่าสนใจมากขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจบริการควรเน้นการสร้างความประทับใจ และการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าการให้บริการที่เป็นเลิศจะช่วยสร้างความภักดีและการบอกต่อ ซึ่งจะส่งผลดีต่อยอดขาย ในระยะยาว อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการบริหารสต็อกสินค้า และการควบคุมต้นทุน เพื่อรักษาอัตรากำไร ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมการวางแผนการเงิน และการจัดการกระแสเงินสดอย่างรอบคอบจะช่วยให้ธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคง เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ชาวราศีเมษมีเกณฑ์การเดินทางที่ดี โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการทำงานคุณอาจได้รับโอกาส ในการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเพื่อติดต่อลูกค้าเข้าร่วมการประชุมหรือสัมมนา ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาความรู้และเครือข่ายทางธุรกิจ การเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนก็อยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะการเดินทางไปยังสถานที่ที่มีธรรมชาติสวยงามหรือแหล่งวัฒนธรรม ที่น่าสนใจการเดินทางจะช่วยเติมพลังและสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ให้กับคุณ สำหรับผู้ที่วางแผนเดินทางไกลควรเตรียมตัวและวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบตรวจสอบเอกสารสำคัญและจองที่พักล่วงหน้าเพื่อความสะดวกระมัดระวังเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยระหว่างการเดินทางโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนที่อาจมีสภาพอากาศแปรปรวน การเดินทางระยะสั้นในชีวิตประจำวันเช่นการเดินทางไปทำงาน หรือติดต่อธุระจะราบรื่น และไม่มีปัญหาใหญ่อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการขับขี่ยานพาหนะและปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัย ความรักคนมีคู่ ในเดือนนี้ความรักของชาวราศีเมษที่มีคู่แล้ว จะมีช่วงเวลาที่หวานชื่น และอบอุ่นมากขึ้นคุณและคนรักจะมีเวลาให้กันและกันมากขึ้น อาจมีโอกาสได้วางแผนทำกิจกรรมร่วมกันเช่นการท่องเที่ยวในสถานที่ใกล้ตัวหรือต่างจังหวัด ซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 1 อย่างไรก็ตามบางคู่อาจมีปัญหาเล็กๆน้อยๆบ้าง เนื่องจากต่างฝ่ายต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทำให้มีเวลาให้กันน้อยลงแต่ถ้าเข้าใจและเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ก็จะสามารถผ่าน ช่วงเวลานี้ไปได้ควรหากิจกรรมผ่อนคลายทำร่วมกันเมื่อมีเวลาว่างเพื่อชดเชยช่วงเวลาที่ห่างกันหนึ่ง สำหรับคู่ที่วางแผนจะมีบุตรในเดือนนี้มีเกณฑ์สมหวังตามต้องการครอบครัวจะอบอุ่น และมีความสุขมากขึ้น ข่าวดีเรื่องสมาชิกใหม่จะเป็นรอยยิ้มและกำลังใจให้กับคุณและคู่ครองได้เป็นอย่างดีหนึ่ง ความรักคนโสด ชาวราศีเมษที่ยังโสดในเดือนนี้มีเกณฑ์พบรักใหม่ ที่ต้องตัดสินใจให้ดีเพราะอาจเป็นรักที่เร่งรีบหรือเกิดขึ้นแบบฉับพลันทำให้ยังมองไม่ออกว่าจะจริงจังหรือยั่งยืน หรือไม่ให้รอดูใจกันไประยะหนึ่งก่อนตัดสินใจคบหาดีกว่าหนึ่ง คนโสดบางคนอาจมีโอกาสได้พบรักกับคนต่างชาติ หรือคนต่างถิ่น ความสัมพันธ์ในช่วงแรกอาจเป็นแบบทางไกล ต้องใช้การสื่อสารและความเข้าใจกันสูง แต่ถ้าผ่านช่วงทดสอบนี้ไปได้ก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ขั้นที่จริงจังได้ในอนาคตหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งอาจมีรักเก่ากลับมาทำให้หวั่นไหว ต้องชั่งใจให้ดีว่า ควรให้โอกาสอีกครั้งหรือไม่อย่าให้ความคิดถึงหรืออารมณ์ชั่ววูบมาอยู่เหนือเหตุผลลองให้เวลาตัวเองคิดทบทวน และไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนจะตัดสินใจหนึ่ง โดยรวมแล้วความรักของชาวราศีเมษในเดือนนี้ไม่ว่าจะมีคู่หรือโสดต่างก็มีความเคลื่อนไหว และพัฒนาการในทางที่ดีขอเพียงใช้วิจารณญาณและเหตุผลในการตัดสินใจเรื่องหัวใจก็จะสามารถพบเจอความรักที่สวยงามได้ไม่ยากหนึ่ง